โอ้นักบวชผู้นี้ช่างมีรูปงามลักษณะสมเป็นมหาบุรุษ ในแคว้นกุรุรัฐของเราเนี่ย หาผู้ชายที่มีความเหมาะสมเป็นสามีของมาคันธิยาลูกของเรายากเย็นเหลือเกิน วันนี้เราได้พบแล้ว ท่านนักบวช เรามีชื่อว่ามาคันธิยะ เรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งอยากจะให้แต่งงานออกเหย้าเรือนไป แต่ในแคว้นกุรุรัฐเนี่ยไม่มีชายคนไหนเหมาะสม จนกระทั่งได้พบกับท่านนักบวชวันนี้เราพอใจในลักษณะท่าทางของท่าน ขอท่านจงยินยอมรับลูกสาวของเราเป็นภรรยาด้วยเถิด ถ้าไม่ต้องกลัวว่าลูกสาวของเราจะขี้ริ้วน่ารังเกียจหรอกนะ ในแคว้นเนี่ยมาคันธิยางดงามไม่มีใครเกินไปได้ท่านรอเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอ้มาคันธิยาลูกรักโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน นี่รีบไปแต่งตัวให้สวยงามที่สุดเลยนะลูกนะ เดี๋ยวนี้เลยลูก ไปเร็วลูกเร็ว
เหนื่อยก็เข้าไปนั่งพักในบ้านก่อนสิพี่พราหมณ์ แล้วนี่จะให้มาคันธิยาลูกของเราแต่งตัวให้สวยงามทำไมเหรอจ๊ะ
เอาเถอะนะ นั่งพักไม่ได้มาคันธิยาแต่งตัวเสร็จหรือยังเลยลูกฮะเร็วๆหน่อยสิ
เสร็จแล้วจ้ะพ่อ
ไปเร็วเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไรเหรอพี่พราหมณ์
อ้าวก็เจออ้าวไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย
อะไรโอ้ย พาเดินมาตั้งไกลพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
อ้าวก็เจอคนที่จะมาเป็นสามีลูกสาวของเราแล้วนะสิ พี่บอกให้ยืนรออยู่ตรงนี้แล้วหายไปไหนเราก็ไม่รู้ อ๋อนี่ไง รอยเท้ายังอยู่เลย เจ้ามีความรู้ความชำนาญในตำราดูรอยเท้าลองพิจารณาดูทีสิ
รอยเท้าเสมอกันเต็มบริบูรณ์แบบนี้ เป็นรอยเท้าของมหาบุรุษ แสดงว่าอยู่เหนือราคะโทสะโมหะ หมดแล้วซึ่งกิเลส ไม่ใยดีต่อการครองเรือนหรอกจ้ะพี่พราหมณ์
<laughs> หมดกิเลสแล้วเหรอ ขึ้นชื่อว่าผู้ชายย่อมต้องชอบหญิงงามทั้งนั้นแหละ ลองได้เห็นลูกของเราซะก่อนเถอะ ว่าแต่นักบวชคนนั้นไปอยู่ที่ไหนซะแล้วนะ โอ้โห no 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 เจอแล้ว เร็วแม่พรามลูกมาคันธิยาตามพ่อมาเร็ว ท่านนักบวชท่านนักบวช <laughs> ท่านนักบวชนี่ภรรยาของเรา แล้วนี่มาคันธิยาลูกสาวที่เราจะยกให้ท่านไง
ท่านพราหมณ์ทั้งสอง เราเคยปฏิเสธกามคุณณโพธิมณฑล ในวันที่เราตรัสรู้ว่า ดูก่อนกาม เราเห็นมูลเหตุของเจ้าแล้ว เจ้าเกิดจากความดำริ คำนึงถึงนั่นเอง เราจักไม่ดำริถึงเจ้าอีก ด้วยประการฉนี้ กามเอ่ยเจ้าจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้ ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังธรรมเทศนาเถิด ผู้มีปัญญา พึงพยายามยกจิตขึ้นจากอาลัยคือกามคุณ ละบ่วงแห่งมารเสีย ใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรั้ง สามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้ สามารถชนะตนเองได้
ธรรมะของพระพุทธองค์ทำให้เราทั้งสองมองเห็นหนทางสว่าง ขอพระพุทธองค์อย่าได้ถือโทษลูกสาวของเราเลย มาคันธิยาอายุยังน้อยนักไม่รู้จักถูกผิด ข้าพระพุทธองค์ทั้งสอง จะขอลาไปมอบทรัพย์สมบัติและฝากลูกสาวไว้กับน้องชายให้ดูแลปกครองแทนจากนั้นจะขอออกบรรพชาเพื่อบรรลุมรรคผลต่อไป
เราคือเวรัญชพราหมณ์เป็นพราหมณ์ผู้ครองเมืองเวรัญชาแห่งนี้ ได้ยินกิตติศัพท์ว่าท่าน เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงอยากจะมาสนทนาธรรมด้วย แต่เหตุใดเรามาถึงที่นี่แล้วท่านไม่ยอมว่าเราผู้สูงอายุกว่าหนำซ้ำยังไม่ลุกขึ้นต้อนรับ และไม่เชื้อเชิญให้เรานั่งบนอาสนะเท่าเทียมท่าน
ท่านเวรัญชพราหมณ์ ในโลกนี้หรือโลกอื่น เรายังไม่พบบุคคลที่เราควรไหว้ ควรลุกขึ้นต้อนรับ ควรเชื้อเชิญให้นั่งบนอาสนะ ด้วยเป็นผู้มีธรรมเหนือกว่าเรา
เท่าที่ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ เราเห็นว่าท่านเป็นผู้ไม่มีรส
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้ไม่มีรส เพราะรสในกามคุณ คือรูปรสกลิ่นเสียง และสิ่งที่มากระทบกายเราได้ละแล้ว แต่มิใช่ผู้ไม่มีรสอย่างที่ท่านเข้าใจ
ท่านเป็นผู้ไม่มีสมบัติ ท่านเป็นผู้กล่าวการไม่ทำ ท่านเป็นผู้ขาดสูญ นอกจากนี้เรายังเห็นว่าท่านยังเป็นผู้มักเกลียดอีกด้วย
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้ไม่มีสมบัติหรือโภคะ เพราะสิ่งนั้นคือรูปรสกลิ่นเสียง และสิ่งที่มากระทบกาย ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้กล่าวการไม่ทำ คือการไม่ทำบาปไม่ทำชั่วทั้งกาย วาจาและใจ เราเป็นผู้กล่าวถึงความขาดสูญแห่งราคะ โทสะและโมหะ ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้มักเกลียด กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เราเกลียดบาปอกุศลทั้งปวง แต่มิใช่ผู้มักเกลียดอย่างที่ท่านเข้าใจ
งั้นท่านก็เป็นผู้กำจัด เป็นผู้เผาผลาญ หนำซ้ำท่านยังเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิด
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้แสดงธรรมเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะ และกำจัดบาปอกุศลทั้งมวล เราเป็นผู้เผาผลาญกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ด้วยเป็นสิ่งที่ควรเผาผลาญ เราเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิดเพราะได้ละ ได้ทำให้ไม่มีอีกต่อไป เหล่านี้คือความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่ความหมายอย่างที่ท่านเข้าใจ ดูก่อนท่านเวรัญชพราหมณ์ ท่านจงสดับธรรมเทศนาจากเราเถิด การส่งจิตออกไปภายนอก เพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุและมีทุกข์เป็นผล การพิจารณาตนเองคือจิตดูจิตของตน เป็นมรรค มีนิโรธคือการดับทุกข์เป็นผล
พระธรรมเทศนาที่ทรงแสดง ได้ชี้ทางสว่างให้แก่ข้าพระองค์ นับแต่นี้ไป ข้าพระองค์ขอยึดถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ขอพระองค์ได้จำพรรษาอยู่ในเมืองเวรัญชา เพื่อแสดงธรรมโปรดชาวเมืองของข้าพระองค์ด้วยเถิด